สมุนไพรคือยาที่นำมาใช้รักษานะครับโรคในสมัยโบราณ แต่การใช้สมุนไพรเนี่ยต้องมีข้อระวัง เพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยการใช้สมุนไพรมันอาศัยทักษะความจำและสถิติเท่านั้นแต่ยังไม่มีการวิจัยสมควรนะครับ การใช้สมุนไพรเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ในการรักษาโรคโบราณนอกจากสมุนไพรแล้ว มันยังมีเรื่องของอากาศเรื่องของธาตุในร่างกายที่เหมาะกับสมุนไพรที่โบราณท่านแบ่งเป็นธาตุต่างๆ ได้แก่ดินน้ำลมไฟนะครับใครธาตุไฟธาตุร้อนก็ต้องใช้ธาตุเย็นในการรักษานะครับไทยธาตุเย็นก็ต้องใช้ธาตุอุ่นในการรักษานะครับ การใช้สมุนไพรเนี่ยต้องอยู่กับผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์นะครับ เราจะเห็นหลายๆคนเนี่ย ไปซื้อยาสมุนไพรแต่ไม่รู้สรรพคุณไม่รู้ส่วนประกอบนะครับเขาอาจจะประกอบไปด้วยสารที่เป็นโลหะหรือสารมีพิษต่อร่างกายเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ร่างกายเราเสื่อมเสียสุขภาพได้การใช้สมุนไพรต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้เชี่ยวชาญครับผม